สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Good Museum นั่นเองนะครับ วันนี้ครับ Good Museum ของเรานะครับพามาที่ชุมชนที่เรียกได้ว่ามีเรื่องเล่ามากมายเลยนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่พิพิธบางลำพูนั่นเองนะครับ ข้างในพิพิธบางลำพูครับจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวตามฉันมาเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมตอนนี้นะฮะผมอยู่ด้านในพิพิธบางลำพูแล้วนะครับ และตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับวิทยากรของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
นะครับได้ครับดุสิตบุตรโยธีครับเป็นเจ้าที่นำชมนิทรรศการนั่นเองครับ
ครับนะฮะ ถามนิดหนึ่งครับว่าพิพิธบางลำพูเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ครับผม ก็คือว่าตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ราชพัสดุนะครับของกรมธนารักษ์นะฮะก็เกิดจากนะครับสองส่วนด้วยกันคือกรมธนารักษ์แล้วก็ชุมชนบางลำพูนะครับร่วมมือร่วมใจกันจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมาอาคารที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอาคารเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับอาคารหลังนี้ครับเดิมเป็นโรงพิมพ์ครุสภาแห่งแรกของประเทศไทยชื่อว่าโรงพิมพ์ครุสภาพระสุเมรุนั่นเองครับพิมพ์แบบเรียนที่แรกๆนั่นเองนะครับแต่อาคารเก่าเราเป็นการอนุรักษ์นะครับอาคารทรงคุณค่าทั้งสองหลังเอาไว้นั่นเองนะครับเป็นการใช้ประโยชน์นะครับให้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับแล้วที่นี่ครับ มีไฮไลท์อะไรบ้างฮะ
ก็ที่นี่ก็จะมีไฮไลท์นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ฮะเราต้องบอกก่อนว่าพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นพิพิธภัณฑ์ของเราจะคล้ายเป็น live museum เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะฮะก็จะมีข้างบนก็จะมีการจำลองชุมชนต่างๆของบางลำพูซึ่งผู้ชมนะครับดูด้านบนเสร็จแล้วก็สามารถไปเดินชมของจริงได้ด้วยตัวเองด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเป็นนะครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับนะครับ เป็นสื่อต่างๆนะครับเทคโนโลยีอันทันสมัยให้ผู้ชมนะครับมี activity ในการได้ร่วมทำนะครับ
อ่า อ๋อได้ร่วมสนุก
ได้ร่วมสนุกได้ใช่
ได้ร่วมทำความรู้จักด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเราไปเดินชมอย่างเดียวไม่ใช่เราจะมีเป็น
ครับ
activity ให้ได้ร่วมสนุกด้วยครับ
จะได้เป็นอะไรที่จำง่ายมากขึ้นแล้วก็ได้ลงมือลงแรงจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าด้านในของเราจะเป็นยังไงครับงั้นเดี๋ยวตามเราสองคนมาเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเชิญเลยครับด้านนี้เลยครับ
เอาละครับจุดนี้เป็นจุดนิทรรศการอะไรครับ
ใช่ครับห้องนี้ชื่อว่าห้องเอกบรมองค์ราชินีนะฮะจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนเกี่ยวกับพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเรานั่นเองเนื่องจากว่าปีพระราชสมภพพระองค์ท่านนะครับ
ครับ ครับ
2475 ครับเป็นปีที่สร้างอาคารหลังนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองครับสอดคล้องกันนั่นเอง
อ๋อครับ
นะฮะก็จะมีเป็นนิทรรศการต่างๆนะครับเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์ท่านอาทิคู่บารมีพระภูมินทร์นะฮะความเป็นเสด็จพระราชินีคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะฮะมารดาแห่งปวงประชานี่จะเป็นกับนะครับแม่ของแผ่นดินนั่นเองนะครับที่มีนะครับ
ครับ ครับ
พระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้ครับสำคัญนะตรงนี้จะเป็นนะครับจุดที่เราสามารถนะครับผู้ชมทั่วไปสามารถมาลงนามถวายพระพรกันได้แต่ของเราต้องบอกก่อนนะว่าถ้าถวายพระพรปกติจะมาที่นี่ที่จะเป็นถวายพระพรแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง
ครับ ด้านหลังเรานะครับ ครับ อ๋อ
ใช่จะมีการอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็จะปรากฏขึ้นนะฮะที่หน้าจอตรงนี้นะครับ
ครับ โอ้โหงั้นเดี๋ยวผมลองลงนามถวายพระพรดีกว่าครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะผมจะมาลงนามถวายพระพรนั่นเองนะครับแก่องค์ราชินีของเรานะครับ การ์ดของเรานะครับก็จะปรากฏอยู่ที่หน้าจอด้านนี้นะฮะมาดูดีกว่าครับ เอาละผมนี่นะฮะคือเหรียญกระสาบครับที่ระลึกนะฮะเนื่องใน มหามงคลครับสมัยเฉลิมฉลองนะครับพระชนพรรษา3รอบนั่นเองนะครับของพระราชินีของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเหรียญนะฮะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับตื่นตาตื่นใจเลยใช่ไหมครับหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เคยเห็นครับจะมาที่นี่ครับรับรองว่าคุณผู้ชมนะฮะได้ความรู้กลับไปแน่นอนเลยนะครับ นี่แหละครับคือห้องนิทรรศการนะครับขององค์ราชินีของเรานั่นเองนะฮะเรียกว่าห้องนี้ครับสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับแต่ห้องต่อไปครับจะเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวตามชิมาเลยดีกว่าครับ เอาละครับที่ผมยืนตรงนี้คือห้องอะไรครับ
ครับห้องนี้ชื่อว่าห้องป้อมเขตขันรัตนโกสินทร์นะฮะจะเป็นการจำลองเกี่ยวกับยุคก่อร่างสร้างกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับบางลำพูตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวแหวนของพระนครนะฮะเพราะว่าตรงนี้ฮะจะมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญนะครับในสมัยโบราณเราเรียกว่าป้อมปราการนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
สมัยรัชกาลที่1นะฮะมีการสร้างทั้งหมด 14 ป้อมนะครับปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่ป้อมเดียวเท่านั้นคือด้านหลังของเราคือป้อมพระสุเมรุตรงนี้นั่นเองนะฮะในด้านในครับเราจะไปชมเกี่ยวกับการเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับการประวัติการขุดคลองต่างๆตำแหน่งคูคลองพระนครแนวกำแพงโบราณแล้วก็จะมีไฮไลท์คือการชมป้อมพระสุเมรุอย่างใกล้ชิดด้านใน
ป้อมพระสุเมรุ ครับ อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ
เชิญด้านในเลยครับ
ด้านหน้าของผมนี่เป็นอิฐนี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นการจำลองนะครับแนวกำแพงเดิมของพระนครมานั่นเอง
อ๋อ
สังเกตนะครับว่าจะแนวเดียวกับป้อมพระสุเมรุที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับเนื่องจากว่าใต้พื้นที่เรายืนอยู่กันตรงนี้ครับซากกำแพงเดิมอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ
ครับ ทางนู้นเลย ครับ อ๋ออันนี้ก็คือซากกำแพงเดิมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของเราใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่นี่จะเป็นการจำลองมานะครับ
อันนี้เป็นการจำลองขึ้นมานะฮะ
แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าอิฐในสมัยรัชกาลที่1นะครับไม่ใช่อิฐที่หลอมขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
ก็เป็นอิฐที่รัชกาลที่1นะครับทรงพระนามโปรดเกล้าให้ไปนำมาจากที่กำแพงเมืองเก่าที่ราชธานีเก่าคืออยุธยานั่นเอง
อ๋อนะฮะนำมาก่อสร้างป้อมที่นี่นั่นเองนะครับแล้วด้านนี้ครับจอนี้คือ
นะครับ ใช่ครับ ก็เป็นนิทรรศการนะครับกำแพงแห่งธานีเขาจะเป็นเกี่ยวบอกเกี่ยวกับตำแหน่งนะครับอิฐการก่ออิฐยังไงประวัติการเป็นมาการสร้างกำแพงในสมัยโบราณต้องใช้อะไรสร้างบ้างต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายนะครับให้เข้าใจว่าที่มาที่ไป
ใช่ ใช่เกี่ยวกับกำแพง
ของเกี่ยวกับกำแพงเนี้ยเขามาจากไหนการสร้างมาเป็นมายังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับห้องนี้นะฮะคือข้างใต้ที่เรายืนอยู่นี้นะครับก็จะเป็นกำแพงเก่านั่นเองนะครับซึ่งด้านหน้าของเรานี่คือการจำลองครับอิฐขึ้นมานั่นเองนะครับให้เสมือนกับสมัยนั้นนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
เป็นการจำลองนี่ขนาดอิฐนี่คือประมาณแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ประมาณแบบนี้นะครับถ้าจะเห็นของจริงได้ก็ดูที่ด้านหน้าป้อมพระสุเมรุอิฐมันจะใหญ่ประมาณนี้ครับอิฐสมัยโบราณ
อ๋อ ครับนะฮะ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะด้านหน้าตรงนี้ฮะด้านหน้าตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของทางพิพิธภัณฑ์ของเราครับที่ถือว่าที่นี่เป็นที่แรกในประเทศไทยที่มีเทคโนโลยีแบบนี้นั่นเองนะครับ
ว้าว ครับ ครับ อ๋อนะครับ
จะเป็นการชมป้อมพระสุเมรุอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ
นั่นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
นี่ด้านนี้เลยนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับ
จุดนี้คือ
เป็นจุดที่เราจะมาชมป้อมพระสุเมรุอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเลือกภาษาก่อนนะฮะ
ครับ ครับ มาแล้วปุ๊บ
นี่แล้วก็เลือกที่ป้อมพระสุเมรุครับอันที่ 3เขาจะมีประวัติของป้อมบอกโดยย่อๆครับคือเป็น2ใน14ป้อมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ครับคือป้อมพระสุเมรุตรงนี้แล้วก็ป้อมมหาการสะพานผ่านฟ้าลีลาตรงภูเขาทองนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ อ๋อครับอันนี้เราก็สามารถกดชมได้
ใช่ครับชมป้อมนะครับนี่ครับหน้าต่างก็จะเปิดออก
ปุ๊บ อ๋อ
นี่ครับก็จะเห็นป้อมอยู่ด้านหน้าของเรานั่นเอง
ครับ
นะครับของจริงเลยครับนี่เพิ่งบูรณะนะครับเสร็จใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ
นี่นะฮะ
นี่อยู่ด้านหน้าของเราพอปิด
แล้วมีแบบอื่นอีกใช่ไหมครับ
เขาก็จะหายไป
ครับ
แบบอันอื่นมันจะเป็นเกี่ยวกับแค่เป็นประวัติแล้วก็ตำแหน่ง ป้อมในสมัยโบราณนั่นเองนะตำแหน่งป้อมนี้นะฮะ
อืม ครับ
จะบอกตำแหน่งว่ามีป้อมกี่ป้อม14ป้อมมีป้อมอะไรบ้าง
นะฮะ อันนี้เราก็จะบอกรายละเอียดครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปของป้อมต่างๆนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ ก็สมัยก่อนมันจะมีทั้งหมด22ป้อมเพราะว่าสมัยรัชกาลที่1ครับมี14ป้อม
ครับ ครับ
และรัชกาลที่4สร้างเพิ่มอีก8ป้อมนะครับทั้งหมด22ป้อมปัจจุบันเหลือเพียงแค่2ป้อมแล้วท่านเอง
นี่ฮะ
นี่ฮะเขาจะบอกตำแหน่ง
ปุ๊บ มาที่นี่นะครับเราก็จะได้รู้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับป้อมปราการนั่นเองนะฮะทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนครับเชื่อว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ป้อมนะครับที่เรารู้ๆกันแน่นอนเรามี2ป้อมที่เราเห็นกันนะคือป้อมมุสเมนกับป้อมทาง
มหาการใช่ครับ
มหาการตรงวัดเจดีย์ภูเขาทองนั่นเองนะครับแค่นี้นะฮะแต่ที่นี่ครับเราจะได้รู้หมดเลยนะครับเกี่ยวกับป้อมและที่ตั้งนั่นเองนะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้นะครับเปรียบเสมือนว่าเรายืนอยู่ในเขตกำแพงพระนครถ้าอยากดูวิถีชีวิตคนนอกพระนครนะครับ
ตอบครับผม ครับ
ปีนกำแพงแล้วก็แอบส่องได้ตรงนี้เลย
อ๋อตรงนี้เป็นจุดที่สามารถแอบส่องได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยแอบส่องได้ครับก็จะเป็นวิถีชีวิตคนนอกพระนครนั่นเองนะครับลองชมดูได้
ครับ นะฮะเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ แล้วต่อไปครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมด้านบนของอาคารปูนกันบ้างครับ
ครับ
ด้านบนจะเป็นภารกิจต่างๆของกรมธนารักษ์นะครับเป็นหน่วยงานที่นะฮะสนับสนุนนะครับในการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ของเรานั่นเองเชิญชมด้านบนได้เลยครับ
เดี๋ยวตามมาครับ
เจ้าสิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าความโกงทำให้คนทั้งหลายจ้องจะเอาเปรียบกันและคอยกัดกินสังคมเรานี้หากปล่อยมันไว้บ้านเมืองคงพังเราต้องร่วมมือสร้างพลัง ปราบความโกงด้วยความดีทั้งห้า
สำนึกไทยไม่โกง คณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติคตช.
ปีนี้ปีท่องเที่ยววิถีไทย เริ่มเดินทางแบบไทย กับรถบัสไทย รถไฟไทย เรือไทย รถม้าไทย สามล้อไทย เกวียนไทย หรือสกายแล็บไทย แวะกินอาหารเช้าแบบไทย กับไส้กรอกไทย ไข่ลวกไทย แพนเค้กไทย ตามด้วยกาแฟไทย หยุดเคารพธงชาติไทย ต่อด้วยกินผัดไทย น้ำกะทิแตงไทย หรือกบทอดกระเทียมพริกไทย เล่นเวกบอร์ดไทย เล่นกับวาฬไทย ขี่ฟอร์มูล่าม้งในไทย ใส่ผ้าไทย แล้วเข้าวัดไทย จีน ฝรั่ง พักแช่ออนเซ็นไทย แล้วนอนอ่านนิยายไทย ขึ้นเหนือดูแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ไปอีสานชมฟูจิเมืองไทย ลงใต้ดูกุ้ยหลินเมืองไทย หรือช้อปปิ้งที่เวนิสเมืองไทย อยู่เมืองไทยไปไหนก็เจอสวรรค์ หมูสวรรค์ เห็ดสวรรค์ ปลาสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ น้ำตก อำเภอ จังหวัด ยังสวรรค์เลย ประเพณีไทยมีเป็นร้อย ตรุษจีน ตรุษฝรั่ง ตรุษไทย ถ้ายังไม่จุใจ ไม่ต้องรอตรุษใดๆ ก็เที่ยวได้ทั่วไทย เที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Good TV สนใจลงโฆษณาหรือซื้อเวลา airtime ติดต่อ 086 3939 782
ครับในห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ครับผม ตอนนี้เราได้ขึ้นมาอยู่ชั้น 2 ของอาคารปูนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนิทรรศการนะครับของกรมธนารักษ์ที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ของเรา
ครับ อืม
แล้วก็เป็น
ครับ
หน่วยงานที่สนับสนุนในการนะฮะจัดสรรงบประมาณให้เกิดพิพิธภัณฑ์ของเราขึ้นมานั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นนะฮะการจำลองว่าแต่เดิมนะครับกรมธนารักษ์นะครับตั้งอยู่ในพระบรมราชวังนะครับเดิมชื่อว่ากรมพระคลังมหาสมบัตินะครับก็ตั้งแต่ปี
อืม
2476 ในสมัยรัชกาลที่ 7 นะครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นนะครับแต่เราจำลองว่าแต่ละหน้าต่างนะฮะแต่ละบานนี่ก็จะเป็นภารกิจแต่ละด้านของกรมธนารักษ์นะครับก็จะเป็นนะครับการผลิตเหรียญกระสาบนั่นเองครับการผลิตเหรียญกระสาบนะฮะก็จะเป็นเหรียญที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง
อ่าฮะ อ๋อนะ ครับ ครับ
ที่แรกที่ผลิตนะฮะอยู่ในพระบรมราชวังในสมัยรัชกาลที่ 4 เรียกว่าโรงกระสาบสิทธิการนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีโรงงานใหญ่โตนะครับอยู่ตรงบริเวณนะครับรังสิตนั่นเองนะครับชานเมืองกรุงเทพก็จะเป็นการผลิตเหรียญกระสาบนะครับการบริหารเงินตรา
ครับ อื ม ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเหรียญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันมีการหมุนเวียนมีการแลกเปลี่ยนนั่นกันนะครับเหรียญต่างๆมีการดูแลพื้นที่ราชพัสดุนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ของหลวงที่กรมธนารักษ์ดูแลนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีเป็นการดูแลรักษาทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินนะครับทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินก็มีหลายประเภทด้วยกันมีเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์แล้วก็เงินตราโบราณนี่ฮะกรมธนารักษ์นะครับมีหน่วยงานเป็นภัณฑารักษ์ในการที่ดูแลรักษาทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน
อ่า ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะแสดงให้ประชาชนคนทั่วไปได้ชมกันที่ศาลาเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับแล้วก็เงินตราโบราณอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ
ครับ อ๋อนะฮะ
แล้วก็จะมีภารกิจด้านสุดท้ายเป็นการประเมินราคาที่ดินนั่นเองครับประเมินราคาทรัพย์สิน
อ๋อ ครับ
นะครับก็จะเป็นที่ดินของเราเนี่ยก็สามารถให้อยากทราบว่าที่ดินของเราถ้าเราจะขายนะฮะมี
อืม
ราคาเท่าไหร่ก็ให้สำนักเนี่ยครับเขาประเมินราคาที่ดินกันได้
อ๋อนะครับ
นั่นเองนะครับ
ก็คือห้องนี้เนี่ยก็จะแสดงหน้าที่ต่างๆใช่ไหมครับของกรมธนารักษ์
ใช่ครับ กรมธนารักษ์ใช่ครับ
นะฮะแต่ละบานแต่ละบานก็คือ <coughs> เขาเรียกว่าการทำด้านต่างๆนะฮะไม่ว่าเป็นการผลิตเหรียญกระสาบนะฮะภารกิจการบริหารเงินตรานะฮะแล้วก็การบริหารที่ราชพัสดุ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะต่างๆเราก็จะรู้ครับว่าเขามีการบริหารเขามีการจัดการนะฮะแล้วก็มีการผลิตออกมาแต่ละอย่างเนี่ยแบบไหนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหได้ความรู้กันแน่นมากๆเลยนะครับเพราะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผลิตเหรียญกระสาบเนี่ยเป็นมายังไงเริ่มต้นมาจากยังไงและการที่บริหารที่ดินราชพัสดุเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะฮะมาที่นี่เราจะได้รู้รายละเอียดหมดเลยนะครับแล้วต่อไปเรามีอะไรฮะ
อันนี้ก็จะเข้าไปในห้องนี้ครับช่วงธรรมาภิบาลอารักษ์จะเป็น
ครับ
วิดีทัศน์นะครับเกี่ยวกับทางกรมธนารักษ์ประมาณ5นาทีก็เราจะไปที่ห้องต่างๆมีเบิกโรงกษาปณ์นะครับจะเป็นห้องที่จะแสดงภารกิจต่างๆของกรมธนารักษ์นั่นเอง
อืม ครับ โอเคครับ
เชิญได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวตามเรามาเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะผมอยู่ด้านในแล้วครับห้องที่จะฉายวิดีทัศน์นั่นเองนะครับ
ใช่ครับห้องนี้ชื่อว่าธรรมาภิบาลอารักษ์จะเป็น
ครับ
ภารกิจต่างๆของกรมธนารักษ์แล้วก็เป็นประวัติของกรมโดยย่อๆครับผ่านวิทัศน์อยู่ด้านหลัง
อืม นะฮะ
ก่อนที่เราจะไปสู่ห้องต่างๆที่จะเป็นนะครับภารกิจของกรมนั่นเอง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาชมวิดีทัศน์พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
นะครับ
กรมธนารักษ์บริหารราชการด้วยวิสัยทัศน์สู่การเป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการทรัพย์สินของประเทศด้วยหลักธรรมาภิบาล มีหน่วยงานในสังกัดกรมธนารักษ์ประกอบไปด้วย สำนักที่ราชพัสดุ สำนักประเมินราคาทรัพย์สิน สำนักกษา สำนักบริหารเงินตรา และสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน
เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่ด้านในแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ด้านในนี้มีอะไรบ้างครับที่เป็นไฮไลท์
อันนี้จะเป็น เขาชื่อว่าห้องเบิกโรงกษาปนะฮะก็จะเป็นภารกิจด้านแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการผลิตเหรียญกษาปณ์นั่นเองที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเหรียญกษาปณ์นะครับมี3ชนิดด้วยกันมีเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกแล้วก็เหรียญที่ระลึกนั่นเองนะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนคือจะเหรียญที่เราใช้ในปัจจุบันคือเหรียญ5เหรียญ10ต่างๆนั่นเองนะฮะแล้วก็เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคือเหรียญที่จัดทำนะครับตามวาระโอกาสพิเศษแต่ว่าตีราคาไว้หน้าเหรียญเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างที่เราเคยเห็นเหรียญ10และมีเอเชียนเกมเนี้ยสามารถใช้ได้แต่ส่วนเหรียญที่ระลึกเนี่ยทำเพื่อเป็นวาระโอกาสพิเศษแล้วก็จะจัดตรีราคาหน้าเหรียญนะครับแพงกว่าราคาจริงสมมติเป็น900
ครับ อ๋อครับ ครับ อื ม ครับ อืม ครับ อ่าอ๋อ ครับ อ่า
บาท
อ่า
ก็อันนี้สำหรับเก็บยังได้อย่างเดียวนั่นเอง
ครับ ใช่เหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะฮะที่เขาไปซื้อเป็นที่ระลึกมาไว้นะฮะซึ่ง
ใช่ครับ
จะไม่มีเป็นธนบัตรปกตินะครับจะเป็นราคาที่โอ้แพงอยู่นะฮะ
ใช่ครับแพงอยู่ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะเหรียญ
ครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ของเหรียญนั่นเองนะฮะ
ครับ
คือหมดเหรียญกษาปณ์แบบหมุนเวียนนะฮะจะเป็นเหรียญกษาปณ์เขาเรียกแบบ American turning นะฮะสังเกตดีๆถ้าเอาเหรียญกษาปณ์ขึ้นมาด้านหน้ากับด้านหลังครับจะกลับหัวกัน
ครับ ครับ อ่า
ใช่ครับจะ
ครับ
เป็นคนละด้านกันส่วนถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกให้สังเกตดีๆจะเป็นแบบ
ครับ
European นะครับ turning จะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านเดียวกัน
อ๋อเป็นด้านเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ต้องลองดูนะครับ
นะฮะลองสังเกตดูครับลองหยิบเหรียญของเรามาดูก็ได้เหรียญบาทนะฮะเหรียญ10อะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ครับ
American turning คือด้านหน้าด้านหลังมันจะกลับหัวกัน
นะ กลับหัวกันนะครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกจะ
ครับ
ด้านเดียวกันนะฮะ
ด้านนี้ครับ
จะเป็นการจำลองโรงงานผลิตเหรียญกษาปณ์นั่นเองตรงนี้ครับก็จะมีที่เราเห็นอยู่เนี่ยใส่สูทของกรมธนารักษ์เนี่ย
ครับ ครับ
ชื่อว่าน้องวายุภักษ์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของกรมธนารักษ์นั่นเองตรงนี้ฮะเราสามารถสัมผัสนะครับกดปุ่มตรงนี้ได้เลยและเดี๋ยวเขาก็จะทำงานให้เราดูเป็นขั้นตอนต่างๆลองกดดูได้ครับ
ครับ อ๋อเป็นขั้นตอนกันไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ ปึ๊บ
นี่ฮะเขาจะมีการทำแม่แบบนะครับออกแบบก่อนแล้วต้องให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะฮะลงพระปรมาภิไธยเสร็จแล้วก็จะมีการขึ้นแบบนะครับดินน้ำมันหล่อปูนปลาสเตอร์ซิลิโคนนะฮะเสร็จแล้วก็อีพ็อกซี่เป็นการเคลือบน้ำยาเสร็จแล้วพอเราได้เหรียญมาเราก็จะมีการย่อลายเหรียญนะครับให้เล็กลงมานั่นเองมีการตกแต่งดวงตราเหรียญนะครับให้เรียบเนียนแล้วก็เป็นการขั้นตอนต่อไปเป็นการหลอมโลหะที่จะใช้ในการทำเหรียญนั่นเอง
อ๋อ มันออกแบบ ครับ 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 อ๋อ
โลหะนะฮะแล้วก็ไปได้โลหะแท่งมาเสร็จแล้วก็นำไปรีดให้บางนะครับ
ครับ อ่าฮะ
บางเสร็จแล้วก็มีเครื่องนะครับตัดเหรียญนะครับแล้วก็ยกขอบเหรียญที่เราเห็นด้านข้าง
อ่า
นะครับแล้วก็นำไปล้างนำไปอบนะครับแล้วก็ได้เหรียญตัวเปล่ามาถึงจะไปตรีตาอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วถึงจะได้เป็นเหรียญสังเกตว่าไม่ยากเลยนะฮะก็จะได้เหรียญมานี่นะครับ
ปั๊ม นะฮะ ครับผม นะฮะโอ้โหนะฮะถือว่าเราได้รู้ครับวิธีการทำเหรียญนั่นเองนะฮะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับที่มาที่ไปในการขั้นตอนการทำเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับ เอาละครับผมนะฮะตอนนี้นะครับผมอยู่ห้องโมเดลนะฮะโมเดลใหญ่ๆอันนี้คืออะไรครับ
ครับผม ใช่ โมเดลตัวนี้นะครับจะแสดงนะครับเป็นพื้นที่ราชพัสดุที่กรมธนารักษ์ดูแลนะครับก็จะแบ่งเป็น2เขตใหญ่ๆคือเขตวัฒนาแล้วก็เขตคลองเตยด้านนูนั่นเองนะฮะ
ครับ ด้านนู้นนะฮะ
สองเขตนี้จะมีพื้นที่ราชพัสดุที่กรมธนารักษ์ดูแลครับอาทิพื้นที่สีขาวตรงนั้นเลยครับใหญ่ๆตรงนั้นจะเป็นโรงงานยาสูบกระทรวงการคลังนะครับศูนย์เบญจกิติแล้วก็เป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเอง
ครับ ครับ ครับนะฮะแล้วพอมาด้านนี้ครับด้านนี้คืออะไรครับ
นะครับ นี้จะมีมสวนะฮะหรือว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนั่นเองนะครับ
ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นการจำลองแต่ละเขตเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จะเป็นเขตวัฒนาแล้วก็เขตคลองเตย2เขต
อ๋อ
นะฮะแล้วจะบอกนี่ก็จะไอตัวที่เราเห็นอยู่ด้านล่างตรงนี้จะบอกพศว่ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นนะครับตรงช่องใหญ่ๆตรงกลางตรงนี้จะเป็นราคาที่ดินในสมัยนั้น
ครับ อ่าฮะ อ๋อคือเราจะรู้ได้เลยว่า สมัยก่อนที่ดินราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่ครับเป็นการประเมินราคาไว้
จนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับ
ใช่ถึงปัจจุบันเลยครับใช่
อ๋อนี่อันนี้เราก็ได้รู้นะว่าวิวัฒนาการนะครับของการเปลี่ยนแปลงนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับใน2เขตนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในสมัยไหนและราคาที่ดินเนี่ยของแต่ละสมัยเนี่ยมีการแตกต่างแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็พื้นที่นะครับที่แพงที่สุดตอนนี้อยู่ที่สีลมนะครับตารางวาละประมาณ1,300,000
ครับ
บาท
โอ้โห
ประมาณนั้นครับ
นี่ฮะตารางวา1,300,000 บาทนะครับถือว่าโอ้โหเป็นทำเลทองเลยก็ว่าได้นะฮะ
ใช่ครับ ทำเลทองใช่ครับ
ถ้าใครมีที่แถวนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ารวยเลยนะฮะ
รวยเลยครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็จำลองใช่ไหมครับแผนผังทุกอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นเส้นทางการเดินรถนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็จะมีการมีรถไฟฟ้ามี
ไปถึงรถไฟฟ้า
Airport Link นะฮะมีต่างๆไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ
ครับ อันนี้เราจะได้เห็นครับแผน เรียกว่าแผนที่ย่อมๆได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นโมเดลจำลองนะครับขนาดย่อมเลยครับบอกว่า 2เขตนะครับเพราะว่า2เขตนี้จะมีความหนาแน่นทางธุรกิจเยอะมากนะฮะ
ครับ นะฮะต้องบอกครับว่าที่ใน2เขตนี้ก็แพงเหมือนกันนะฮะถือว่าปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่โหใครมีที่แถวนี้เนี่ยรวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะได้ความรู้ไปแน่นมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับป้อมนะฮะต่างๆนะฮะ22 ป้อมนะฮะเราก็จะได้รู้ที่ตั้งนะครับว่าเขาตั้งอยู่ตรงไหนนะฮะณปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่2ป้อมเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับยังได้รู้นะฮะวิธีการรักษานะครับทรัพย์สินของชาติเนี่ยเขารักษาวัตถุโบราณเนี่ยเขารักษากันยังไงนะฮะและที่สำคัญครับเราได้เห็นโมเดลนะฮะแปลงต่างๆนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นหลักเศรษฐกิจอยู่แถวนั้นหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าครับที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่นี่ครับต้องทำยังไงบ้างฮะ
ก็ ครับก็ถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับพิพิธบรมภูของเรามาได้2เส้นทางเลยนะครับก็มาได้ทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำนะฮะทางบกนี่มานะครับโดยรถประจำทางส่วนตัวรถประจำทางนะครับแล้วก็รถยนต์ส่วนตัวมาได้ที่
ครับ ครับ
ของเราส่วนทางนะครับทางน้ำมาที่โดยสารนะครับเรือด่วนเจ้าพระยามาขึ้นที่ท่าพระอาทิตย์เดินย้อนขึ้นมาประมาณ200 เมตรถึงพิพิธภัณฑ์ของเราครับ
ครับ
เพื่อนของเรานะครับเปิดทุกวันนะครับปิดวันจันทร์วันเดียวนั่นเองครับถ้ามาต้อง
อ๋อ
มานะครับมาได้ทุกวันแต่อย่ามาวันจันทร์เพราะว่าเราปิดนะฮะ
ครับนะฮะ
เรานะฮะจะเปิดด้านชมข้างบนนะครับเปิดชมเป็นรอบๆด้านบนนะครับรอบแรกนะครับรอบแรก
ครับ
10 โมงเช้ารอบสุดท้ายจะเป็น 4 โมงเย็นจะเรียกรอบทุกครึ่งชั่วโมงนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยสามารถชมได้ถึง
ครับ
6 โมงเย็นเลยครับ
ครับนะฮะโอ้โหก็อย่าลืมแล้วกันนะครับมาเยี่ยมเยียนได้ครับที่พิพิธบางลำพูนั่นเองนะครับที่นี่ครับรับรองว่าใครที่มาเนี่ยตื่นตาตื่นใจแน่นอนเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่มาให้ความรู้กับเราครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
วันนี้ Good Museum ของเรานะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Good TV สนใจลงโฆษณาหรือซื้อเวลา airtime ติดต่อ 086 3939 782